สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้จะพามาระนอง มาดูซิว่าจะมีอะไรดีๆ ที่ลำน้ำกระบุรี อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีเป็นอุทยานแห่งชาติเล็กๆครับ อยู่ที่ก่อนถึงตัวเมืองระนองนิดนึงนะครับ มาถึงแล้วครับ น้ำตกบุญญาบาล อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรี น้ำตกข้างทางที่มีความสวยงาม ใครมาระนอง ทางเส้นทางชุมพรระนองก็ต้องแวะครับ มีเส้นทางเดินชมน้ำตกนะครับ ถ้าจอดรถริมทางก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เป็นทางโค้ง แต่ทางอุทยานแห่งชาติมีลานจอดรถไว้ให้ฝั่งตรงข้าม เดินลอดมาชมน้ำตก บุญญาบาลแห่งเมืองระนอง โอ้ ร่มรื่นร่มเย็น มาจิบกาแฟชมน้ำตก นี่แหละครับคือความสำคัญของการจัดการอุทยานแห่งชาติที่ดูแลรักษาป่าต้นน้ำลำธารให้เป็นแหล่งต้นน้ำเป็นแหล่งน้ำตกเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพที่ดีเยี่ยม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับที่ดูแลรักษาธรรมชาติไว้อย่างดี ที่ ระนอง คำว่าป่าดงดิบเป็นแหล่งซับน้ำนี่ดูได้จากตรงนี้เลยครับ น้ำจะฝนตกลงมาจะค่อยๆซึมลงมาแล้วไหลลงมาเป็นลำธารสายเล็กๆจนกลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และนี่คือการรักษาป่าต้นน้ำลำธารไว้ให้เป็นป่าสมบูรณ์ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ รักษาป่าเพื่อประโยชน์ของคนทั้งมวลครับ ดื่มด่ำกับความสวยงามของน้ำตกบุญญาบาล ชิ้นตกที่เปิดบริการช่วงกลางวันนะครับ มีกาแฟมีของขบเคี้ยวไว้บริการ เป็นกิจการของอุทยานแห่งชาตินะครับ หลังจากดื่มด่ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้พวกเราทุกคนเนี่ยเดินทางไปที่ตัวที่ทำการอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีนะครับ search ในอินเทอร์เน็ตไปก็ห่างจากที่นี่ประมาณ สามกิโลเมตรครับ ไปไม่ไกลครับ ไปกัน ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรี บริเวณที่ทำการที่มีบ้านพักมีลานกางเต็นท์นะครับ จุดเด่นที่นี่นอกจากที่เป็นน้ำตกบุญญาบาลแล้วก็จะมี ป่าชายเลนครับ ก่อนอื่นก็ต้องแวะมาที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวมาศึกษาข้อมูลแล้วมาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อ ขอเจ้าหน้าที่นำเดินศึกษาธรรมชาติที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน จุดเด่นหลักๆของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้อยู่ที่หนึ่งนะครับ เรื่องของน้ำตกบุญญาบาลซึ่งเป็นน้ำตกริมทางที่สวยงามอยู่ในป่าดิบชื้นเลยครับ อยู่ริมถนนครับที่เมื่อสักครู่ดูไปแล้ว แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มี ป่าชายเลนผืนใหญ่ครับ ป่าเลนป่าที่ละ ละอุ่นนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งปูทะเล แหล่งอาหารของชาวประมงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิว มีลานกางเต็นท์ มีบ้านพัก และมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่เป็นเส้นทางตามป่าชายเลนครับ ตามมาดูในเส้นทางนี้ครับ อยู่ติดกับ ศูนย์บริการท่องเที่ยวแห่งนี้ครับ
ไปกลับยาว เก้าร้อย เมตรค่ะ ไปกลับ แล้วก็มีโซนที่ว่าเดินทางเส้นตรงหรือไปซ้ายก็ได้นะคะ แยกสายระเบียงหนึ่งระเบียงสองแล้วก็ระเบียงสามระเบียงสี่ค่ะ ก็ก็ว่า ถามว่าในกรณีที่ว่า อืมของ
มาทั้งทีต้องเรียนรู้ธรรมชาติโดยมีเจ้าหน้าที่แนะนำอย่างแบบ
ไอ้นั่นนะคะ
ว่าว่า
นี้นะครับ
แนะนำ
ไงนะคะ
เจ้าหน้าที่จะแนะนำก่อนเดิน
แนะนำสถานที่
เออแนะนำสถานที่ใช่ไหมคะ
เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
ในส่วนที่อ่าอ่าพี่ๆยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นเรียกระเบียงหนึ่งนะคะ
อือฮึ
อ่าถ้าถ้าเดินลงไปนะคะ จะไปทางซ้ายหรือทางขวา
นี่ค่ะ
ยังไงเราก็จะมาบรรจบอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ระหว่างเดินทางไปจะถ้าสมมุติไปทางซ้ายมือก็เราจะเจอระเบียงสองระเบียงสามเพื่อที่จะให้ดูนก ใช่ค่ะ ส่วนอ่า ระหว่างทางก็จะมีป้าย ป้ายป้ายเพื่อที่จะบอก
บอกให้
ต้นไม้แต่ละอย่างนะคะ
อ๋อป้ายสื่อความหมายธรรมชาติโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่จะได้เจอในระหว่างการเดินทางอะค่ะ
เส้นทางที่ใช้เวลาเดินทางเป็นวงรอบสักกี่นาที
อ่าทางอยู่ที่สามสิบนาทีถึงหกสิบนาทีค่ะ
อ๋อใช้เวลาไม่นาน
ใช่ค่ะ
เดินช้าๆนะครับอ่านศึกษาธรรมชาติไปด้วยชมวิวไปด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าทางจะชัน และมาถ้ามาหน้าฝนเนี่ยก็อาจจะลื่นได้ครับ
เออไปเป็น ลื่นไหม
ลื่นครับลื่นเหมือนกัน
ลื่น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 
ลื่นจริง
อุ้ย ลื่นไปนิดนึงระวังหน่อย
ผมว่าผมว่ามันจะอันตรายไหมถ้าเราจะเดินต่อ
เรื่องจริงๆค่ะ เรื่องจริงๆค่ะ
ถ้าฝนตกมาก็ต้องระวังหน่อยมันลื่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะจะแจ้งนักท่องเที่ยวทุกครั้งนะคะเวลามีฝน
เส้นทางระยะเป็นวงรอบนะครับ เก้าร้อยเมตร เดินชมวิวฟังเสียงนกเสียงกาไปเรื่อยๆ ได้เห็นระบบนิเวศของป่าชายเลน ที่หลากหลาย มีพันไม้มากมาย แต่จะให้ดีต้องมีเจ้าหน้าที่พานำเดินนะครับ ต้องระวังเรื่องของเส้นทางลื่นถ้าถ้ามาช่วงฝนตกต้องระวังครับ ที่นี่มีโกงกางต้นใหญ่ๆเป็นแหล่งปูดำ แหล่งธรรมชาติที่สวยงาม มาที่นี่มานั่งฟังธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติก็คุ้มแล้วครับ เนี่ยแหละมานั่งฟังธรรมชาติ มาทำกิจกรรมพายเรือคายัก ระหว่างทางต้องสังเกตนะครับว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็จะมีทั้งต้นไม้เสียงสัตว์ป่า จะให้ดีต้องมีกล้องส่องทางไกลมาส่องดูนกนะครับ มีผีเสื้อต่างๆมากมายครับ มาเดินแล้วคุ้มค่ากับการเดิน เดินป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาไปอีกสักนิดนึงนะครับบนยอดเขาสูงเนี่ยจะเป็นวิวทิวทัศน์ที่มองเห็น มุมมองของคำว่าลำน้ำกระบุรีซึ่งเป็นแหล่ง ป่าชายเลนที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดระนองครับ เป็นแหล่งปูทะเล แหล่งอาหารของชาวประมงท้องถิ่นนะครับเทียนไกลสุดตาฝั่งนู้นจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศพม่านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นป่าชายเลน คราวนี้จุดเด่นของที่นี่ครับ นอกจากชมวิวสวยๆแล้วกางเต็นท์ก็ได้ครับ มีที่กางเต็นท์ไว้ ผมว่าห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำที่ วิวทิวทัศน์สวยงามที่สุดครับโอ้มีการจัดภูมิทัศน์อย่างดีครับ ถ่ายทุกไปก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ก็เป็นระเบียงชมวิวสองชั้น ชมวิวด้านบนก็ได้ ชมวิวด้านล่างก็ได้นะครับ มากางเต็นท์นอนก็ได้ แต่ก็ติดต้องติดต่อที่เจ้าที่อุทยานชาติลำน้ำกระบุรีซะก่อนนะครับ ขึ้นมาที่นี่ก็เส้นทางสวยงามครับ มุมมองจากลานกิจกรรม ไปสู่สนามหญ้าที่เป็นลานกางเต็นท์ และก็ชมวิวไกลๆไปนู่นนะครับ ที่เห็นภูเขาไกลๆลิบตานั่นคือประเทศพม่าโดยมีลำน้ำกระบุรีขวางอยู่นะครับ แล้วก็มุมที่ดีที่สุดในการดูดาวคือมุมนี้แหละครับ เหมาะมาก สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติต้องมาที่ ลำน้ำกระบุรี ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็พร้อมให้บริการครับ สะอาดสะอ้าน ที่กางเต็นท์เรียบสวยนะครับ และที่สำคัญคือ มุมมองของการกางเต็นท์เนี่ยไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือดูดาวสวยมากเลยครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาว ที่ฝนไม่ค่อยตกนะครับ ฟ้าตรงนี้จะเป็นจุด ดูดาวที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองเชียวนะครับ มาที่นี่ ทั้งลานกางเต็นท์ ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกพักผ่อนเงียบสงบใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ชอบพักผ่อน โดยใช้บ้านพักรับรองนะครับ ที่นี่อุทยานชาติลำน้ำกระบุรีก็ยังมีบ้านพัก ไว้บริการท่องเที่ยว หรูหราใช่แล้วครับ สุขสบายนะครับ สวยงามสะอาด นะครับ อากาศดีนะครับ และที่สำคัญคือว่า วิวสวยมากลองดูบ้านพักนะครับผมวิวบ้านพักที่เห็นเนี่ย ดูวิวซะก่อนครับ ดูวิวพระอาทิตย์ตกดิน มองเห็นถิ่นแดนของประเทศพม่าอยู่ไกลๆนู้นนะครับ ส่งท้ายด้วยภาพวิวสวยๆ ที่ อุทยานชาติลำน้ำกระบุรีครับ และพบกับรายการ Go With Me ได้ใหม่ในรายการต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ